อย่าให้ใจของท่านทั้งหลายเป็นทุกข์ จงวางใจในพระเจ้า และจงวางใจในเราด้วย ในนิเวศของพระบิดาของเรามีห้องมากมาย ถ้าไม่มีเราคงได้บอกพวกท่านแล้ว เรากำลังไปที่นั่นเพื่อเตรียมที่สำหรับพวกท่าน และเมื่อเราไปเตรียมที่สำหรับพวกท่าน เราจะกลับมารับพวกท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหน พวกท่านก็จะได้อยู่ที่นั่นด้วย พวกท่านรู้จักทางไปสู่ที่ซึ่งเรากำลังจะไป พระเยซูตรัสตอบว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากมาทางเรา
ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ที่พระองค์ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราเมื่อเราเชื่อวางใจพระเยซูทรงให้ชีวิตคือชีวิตนิรันดร์ที่บนสวรรค์บ้านของเรา พระองค์เป็น ทางนั้นทางเดียวไปสู่ชีวิตเพราะพระเยซูคริสต์แบกรับความผิดมากมายพระองค์เป็นความหวังให้ทุกคนที่กลับใจ เข้ามารับเอาชีวิตใหม่ในพระองค์ ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ที่พระองค์ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราเมื่อเราเชื่อวางใจพระเยซูทรงให้ชีวิตคือชีวิตนิรันดร์ที่บนสวรรค์บ้านของเรา พระองค์เป็นทางนั้นทางเดียวไปสู่ชีวิตเพราะพระเยซูคริสต์แบกรับความผิดมากมายพระองค์เป็นความหวังให้ทุกคนที่กลับใจ เข้ามารับเอาชีวิตใหม่ในพระองค์ พระองค์เป็นทางนั้นทางเดียวไปสู่ ชีวิตเพราะพระเยซูคริสต์แบกรับความผิดมากมายพระองค์เป็นความหวังให้ทุกคนที่กลับใจ เข้ามารับเอาชีวิตใหม่ในพระองค์ เข้ามารับความรักยิ่งใหญ่ ในพระองค์